แพรก็ใช้จนหมด 1 ขวดแล้วตอนนี้ พอใช้หมดขวดทุกคนก็ดูเลยค่ะ มันจึ้งอะทุกคน เขาก็ใช้ส่วนผสมดีเหมือนกันกับตัวทาหน้าเลยนะคะ ขวด 2 หมดแล้ว ต่อขวด 3 แน่นอน <laughs> สวัสดีค่ะ This is Pear ค่ะ คลิปนี้นะคะแพรก็จะมารีวิวแบบเรียลๆให้ดูเลยกับเซรั่มตัวนี้นะคะ Dr.Pong Whitening Drone Body Serum ค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือเป็นสูตรเดียวกันกับเซรั่มทาหน้าอันนี้เลย สูตรนี้เลย แพรเคยรีวิวไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยดูรีวิวไปดูกันได้นะคะ คลิปนี้เดี๋ยวแพรจะแปะไว้ให้ เซรั่มตัวทาหน้าเนี่ยก็คือถล่มทลายค่ะ คือใช้แล้วแบบหน้าใสขึ้นจริงๆแบบปังมากตัวนี้นะคะที่เป็น body serum เนี่ยแพรก็ใช้จนหมด 1 ขวดแล้วตอนนี้โบเบไม่เหลือเลยนะคะ ตอนนี้คือกำลังใช้ต่อขวดที่ 2 อยู่ แพรก็เลยคิดว่าถึงเวลาแล้วที่จะเอามารีวิวให้ทุกคนดูนะคะ แล้วแพรก็ถ่าย before กับ after เก็บไว้ให้ดูด้วยว่าตอนที่ยังไม่ได้ใช้เลยกับตอนที่ใช้หมดไปแล้ว 1 ขวดอะเป็นยังไงบ้าง นี่ค่ะ ทุกคนก็ดู before กับ after ของแพรได้เลยนะคะ อันนี้แพรถ่ายจากกล้องสดและไม่ได้ปรับอะไรทั้งสิ้นเป็นกล้องสดจาก iPhone เลย เพราะว่า iPhone นี่ก็คือแบบแสงแท้อะไรแท้ เรื่องความกระจ่างใสเนี่ยมันอาจจะดูได้ไม่ชัดเท่าไหร่ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่คือเห็นผลลัพธ์ได้แบบชัดเจนเลย ก็คือแบบรอยสิวค่ะทุกคน แพรเริ่มใช้ตอนที่มันมีสิวขึ้นมาตรงหน้าอกตรงกลางตรงนี้ แล้วก็ตรงหลังนะคะ ประจวบเหมาะพอดีเลย พอใช้หมดขวดทุกคนก็ดูเลยค่ะ มันจึ้งอะทุกคน เซรั่มตัวนี้นะคะเขาก็ใช้ส่วนผสมดีเหมือนกันกับตัวทาหน้าเลยนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยก็คือจะมาในปริมาณที่มากกว่าก็เหมาะสมแก่การเอามาทาตัวนะคะ โดยส่วนผสมปังๆที่เขาใส่มาให้เรานะคะ ก็จะมีวิตซี arbutin แล้วก็มอยส์เจอไรเซอร์ค่ะ ก็คือวิตซีแล้วก็ arbutin เนี่ยทุกคนจำไว้เลยว่าสารสกัด 2 ตัวนี้นะคะ เขาจะช่วยในเรื่องของความกระจ่างใส ส่วนมอยส์เจอไรเซอร์นะคะ ก็คือจำไว้เลยว่าเขาจะช่วยให้ผิวมีความชุ่มชื้น ก็คือได้ทั้งความกระจ่างใส และก็ความอิ่มน้ำฉ่ำน้ำชุ่มชื้นนะคะเลิศไม่ไหว นอกจากนี้ก็ยังมีส่วนผสมหลักอีก 2 อย่างจึ้งๆเลยก็คือไนอาซินาไมด์ 5%ค่ะ ตัวนี้นะคะเขาก็จะช่วยลดริ้วรอย ลดรอยแดง ลดการระคายเคืองของผิว แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เด็ดมากๆนะคะ ก็คือนวัตกรรม Whitening Drone Serum ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นนวัตกรรมพาสารสกัดเข้าไปในเซลล์ผิวนะคะ ก็จะช่วยให้ผิวขาวใสแบบตรงจุดเลยค่ะสำหรับใครที่ผิวแพ้ง่ายไม่ใช่แค่ผิวหน้านะ ผิวตัว ใครผิวแพ้ง่ายเนี่ยก็คือสามารถใช้ได้เลย เพราะว่าตัวนี้ไม่มีส่วนผสมของน้ำหอม พาราเบน แอลกอฮอล์แล้วก็สีนะคะ ก็คือจะอ่อนโยนเหมือนกับตัวเซรั่มทาหน้าเลย เซรั่มตัวนี้นะคะ สามารถเอามาบำรุงทารักแร้หรือว่าซอก ก้นซอกอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยเขาอ่อนโยนมากๆ เคยสังเกตไหมว่าทำไมแบบอะไรที่มันเอาไว้บำรุงรักแร้กับบำรุงผิวทั่วไปทำไมถึงแบบเขาถึงใช้แยกกัน เพราะว่ามันมีความอ่อนโยนแตกต่างกันนะคะ ตัวเนี้ยเขามีคุณสมบัติในการช่วยผลัดเซลล์ผิวให้กระจ่างใสขึ้นไง เขาก็เลยสามารถช่วยแก้ปัญหาแบบคอดำข้อศอกดำขาหนีบดำก้นดำอะไรเงี้ย คือใช้ไปยันแบบซอกก้นได้เลยอะทุกคน นอกจากเขาจะช่วยเรื่องความกระจ่างใสของผิวเราแล้วเนี่ย เขาก็ยังช่วยเรื่องจุดด่างดำบริเวณต่างๆ บนร่างกายของเรารอยสิวต่างๆ บนร่างกายของเราได้ด้วย เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีสิวขึ้นแค่หน้าใช่ไหมล่ะ แบบหน้าอกเอยหลังเอยอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีสิวขึ้น ซึ่งมันก็แบบเป็นปัญหาหนึ่งของแพรเหมือนกันนะคะแล้วเนื้อเซรั่มของเขานะคะก็คือบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะเลย ส่วนใครที่ผิวแห้งมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยากใช้ตัวนี้บำรุงใช่ปะก็สามารถใช้เซรั่มของ Dr.Pong ตัวนี้มาทา แล้วก็ลงพวกครีมต่อได้เลยนะคะ สามารถแบบทาเป็นแบบ step แรกได้เลยบำรุงกันแบบจัดเต็มมาก อย่าดูแลแค่ผิวหน้านะคะ ผิวตัวก็คือแบบต้องจัดเต็มเช่นกัน และที่แพรแบบใช้แล้วรู้สึกโอเคมากจนต้องแบบต่อขวด 2 เพราะว่าแพรมีปัญหาตรงที่ถ้าบำรุงแล้วหน้าใสแล้วใช่ไหม แต่ว่าแบบหลังเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยเวลาถ่ายรูปแล้วเราจะแบบช็อตอย่างเงี้ยทุกคน อย่างเงี้ยคือมันจะเห็นหลังเห็นอะไรใช่ปะแล้วแพรก็เป็นคนที่แบบสิวขึ้นหลังแบบมีบ้างถึงจะไม่ได้เยอะมาก แต่ก็เห็นอยู่ว่าหลังมีสิวนะคะ แล้วเวลาแพรใช้พวกเซรั่มหรือว่าครีมทาผิวครีมบำรุงผิวทั่วไปมาทา คือสิวมันจะยิ่งขึ้นยิ่งกว่าเดิมอีก ทั้งที่แพรแบบทาแล้วก็ยังไม่ใส่เสื้อผ้าทันทีรอให้มันแห้งก่อนอะไรเงี้ย มันก็คือขึ้นเพราะว่าบริเวณหลังเรามันจะมีความแบบอับชื้นเป็นพิเศษอะไรเงี้ย เพราะเหงื่อออกเอยอะไรเอยอย่างเงี้ย มันอาจจะทำให้เกิดการอุดตันได้นะคะ แล้วพอมีตัวนี้ขึ้นมาคือแบบแพรรักมาก เพราะว่าพอเวลาใช้ที่หลังอะคือมันไม่ทำให้เหนอะหนะจนเกินไป และมันก็อ่อนโยนแบบไม่ต้องใส่น้ำหอมอะไรมา เพราะว่าครีมทาตัวส่วนใหญ่เขาใส่น้ำหอมใช่ปะล่ะ มันก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดการอุดตันบริเวณหลังอะไรต่างๆ บริเวณหน้าอกอะไรต่างๆ ได้นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็คือแบบใช้ได้เลยแบบ ปังปุริเย่มาก ตัวนี้แบบแพรแนะนำเลยว่าให้ไปตำมาซื้อเลยจริงๆนะคะ เพราะว่าแพรชอบมากจริงๆ แล้วคิดว่าขวด 2 หมดแล้ว ต่อขวด 3 แน่นอน <laughs> ใครที่แบบบำรุงให้หน้าใสขึ้นมาแล้วแล้วอยากจะตัวขาวขึ้นบ้าง ผิวกายกระจ่างใสขึ้นบ้างนะคะ แนะนำเลยให้ไปซื้อมาลองใช้ ลองดูเอาจริงๆ ถ้าเกิดใครที่เป็นคนไม่ชอบดูแลผิวกายอะถ้าเกิดทาสกินแคร์อะไรแล้วมันเห็นผลลัพธ์อะมันจะทำให้รู้สึกแบบมีความสุขในการบำรุงผิวเอาจริงๆนะ ไปลองซื้อมาใช้กันได้ ตอนนี้คือแบบแพรขยันทาครีมมาก มีความแบบอยากอาบน้ำอยากทาครีมแบบชอบมากทุกคน ใครที่สนใจนะคะ สามารถไปซื้อได้เลยที่เพจ Dr.Pong ใน Shopee ค่ะ เดี๋ยวแพรจะแปะไว้ให้นะคะ
ขนาด 60 ml ราคา 399 บาทเท่านั้นค่ะ
เดี๋ยวแพรจะแปะลิงก์ไว้ให้ตรงใต้คลิปอีกทีนึงนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย